เจ้าหญิงแปลงกาย นานมาแล้วมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาช้านาน แต่ก็ยังไม่มีบุตรสักที ต่างคนต่างก็นึกว่า ตนคงจะไม่มีบุตรไว้สืบตระกูลต่อไปแล้วแน่ๆ คืนหนึ่ง ภรรยาได้ฝันว่า ตนได้ลงไปจับปลาในน้ำ แต่กลับได้อึ่งทองคำมาตัวหนึ่ง เมื่อตื่นขึ้นจึงได้เล่าเรื่องราวให้ผู้เป็นสามีฟัง ผู้เป็นสามีก็ไม่แน่ใจในความฝัน จึงได้ไปสอบถามกับพ่อหมอในหมู่บ้าน พ่อหมอบอกว่า ความฝันนี้มีความหมายว่าจะมีคนมีบุญบารมีมาเกิด ขอให้เลี้ยงดูเขาให้ดี แล้วจะมีความสุข หลังจากนั้นภรรยาก็ตั้งครรภ์ขึ้นมา ทั้งสองสามีภรรยาดีใจมาก จึงต่างพากันไปรีบหาของมาบำรุงครรภ์เพื่อให้ทารกเกิดมาร่างกายแข็งแรง และเมื่อถึงเวลาให้กำเนิดก็เป็นที่น่ากลัวมาก เพราะว่าบุตรที่เกิดมานั้น ไม่ได้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทั้งหลาย ร่างกายเป็นอึ่งอ่าง แต่ก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ ความรู้สึกที่จะดีใจกลับกลายเป็นหดหู่ใจแทน สามีจึงได้พูดกับภรรยาว่า ไหนพ่อหมอบอกว่าเราจะมีคนมีบุญบารมีมาเกิด เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ แต่ภรรยาได้ปลอบว่า พี่เมื่อเขามาเกิดแล้ว เราก็เลี้ยงเขาให้ดีเถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น บิดามารดาตลอดจนเพื่อนบ้านใกล้เคียง ต่างก็พากันรักใคร่เมตตา และเรียกเด็กนี้ว่านางอึ่งน้อย หลังจากที่ได้ให้กำเนิดนางอึ่งน้อยได้ไม่กี่ปี ผู้เป็นมารดาก็ถึงแก่กรรม ส่วนฝ่ายบิดาของนางอึ่งน้อยก็รู้สึกเปล่าเปลี่ยวใจ จึงได้แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง และภรรยาคนใหม่นี้ก็เป็นหญิงม่ายซึ่งมีลูกติด เป็นลูกสาวสองคน หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่แพ้กับนางอึ่งน้อย สามแม่ลูกไม่ค่อยจะชอบนางอึ่งน้อยสักเท่าไหร่ คิดรังเกียจไปต่างๆนานาตามวิสัยของคนขี้อิจฉา นางอึ่งน้อยเมื่ออยู่บ้านก็โดนใช้งานต่างๆนานา ผู้เป็นพี่ทั้งสอง ต่างโขกสับและใช้แรงงานนางอึ่งน้อย ราวกับวัวกับควาย แต่นางอึ่งน้อยก็ไม่เคยปริปากบ่นอะไร เพราะนางฉลาด นางได้ไปผูกมิตรไว้กับวัวควายและสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เพื่อไว้คอยช่วยเหลือ เพราะเพียงลำพัง นางเป็นแค่อึ่งตัวหนึ่ง ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งหมดอย่างที่มนุษย์ปกติทำได้ อยู่มาวันหนึ่ง โอรสองค์เล็กของพระราชาเมืองนั้นจะทำพิธีสระผม จึงประกาศเชิญชวนให้หญิงสาวมาร่วมชุมนุมในพิธีนั้นด้วย เพราะหลังจากเสร็จพิธีแล้ว เจ้าชายจะทรงเลือกหญิงสาวจากในนั้น คนที่ถูกใจเพื่อมาเป็นชายา ในตอนเช้าที่จะมีพิธีสระผมของเจ้าชายนั้น สองสาวพี่น้องก็ต่างพากันแต่งกายอย่างงดงาม เพราะหวังว่าตนจะได้รับคัดเลือกจากเจ้าชาย ขณะที่ทั้งสองจะเข้าไปในวังนั่นเอง นางอึ่งน้อยก็ตามไปข้างหลัง และอ้อนวอนว่า พี่จ๋าพาฉันไปด้วย พี่สาวทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็พากันหัวเราะเยาะ พลางพูดว่า อะไรกันนางอึ่งน้อย แกจะไปกับพวกฉันงั้นหรือ คนที่ได้รับเชิญไปนี่น่ะ เฉพาะมนุษย์สาวๆเท่านั้นหรอก ไม่ใช่อึ่งน่าเกลียดอย่างแก นางอึ่งน้อยได้ยินพี่สาวว่าให้เช่นนั้นก็ไม่ตอบว่าอะไร นางจึงได้แอบกระโดดตามไปจนกระทั่งถึงพระราชวัง โดยที่พี่สาวทั้งสองก็ไม่ยอมพาเข้าไปด้วย และพากันรีบเดินเข้าไปในประตูพระราชวัง อย่างไม่ยอมเหลียวแลนางอึ่งน้อยเลย ส่วนอึ่งน้อยก็ไม่หมดความพยายาม ได้อ้อนวอนทหารรักษาวัง ด้วยถ้อยคำอันอ่อนหวาน จนได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ นางอึ่งน้อยได้พบกับบรรดาสาวๆกำลังคอยเจ้าชายอยู่มากมาย นางเองก็เกิดความตื่นเต้น จึงได้เข้าไปนั่งรออยู่ด้วย พอได้เวลาเจ้าชายเสด็จออกมา และเริ่มพิธีสระผมในน้ำ บรรดาสาวๆก็สยายผมและสระผมของตนเองด้วย เมื่อพิธีได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เจ้าชายก็ประกาศว่า บรรดาสุภาพสตรีที่มา ล้วนแต่งดงามกันทั้งสิ้น จนไม่สามารถจะเลือกผู้ใดได้ ฉะนั้น พระองค์จะใช้วิธีเสี่ยงดอกมะลิ คือโยนดอกมะลิไป ถ้าตกลงบนศีรษะของผู้ใด ผู้นั้นก็จะได้เป็นเจ้าหญิง เมื่อประกาศแล้วเจ้าชายก็โยนดอกมะลิไป ดอกมะลินั้นตกลงบนศีรษะนางอึ่งน้อย ทำให้สุภาพสตรีเหล่านั้นพากันกริ้วโกรธเป็นอันมาก โดยเฉพาะสองพี่น้องนั้นโกรธมากกว่าใครๆ ส่วนเจ้าชายแม้ว่าจะรู้สึกผิดหวัง แต่ก็จำต้องรักษาวาจาและอภิเษกกับนางอึ่งน้อย เหตุการณ์เช่นนี้ได้ผ่านไปเป็นเวลาไม่นานนัก พระราชาก็ตรัสเรียกพระโอรสทั้งสี่พระองค์ให้มาเข้าเฝ้า และตรัสว่า ลูกรัก พ่อแก่เกินไปที่จะปกครองบ้านเมืองเสียแล้ว พ่อต้องการจะเข้าป่าบวชเป็นฤาษี ฉะนั้นพ่อก็จำเป็นที่จะต้องตั้งใครคนใดคนหนึ่งที่สามารถทำในสิ่งที่พ่อต้องการได้ คือเป็นกษัตริย์แทนพ่อต่อไป พ่อรักลูกเหมือนกันหมดทุกคน จึงต้องให้ลูกแสดงความสามารถเป็นเครื่องตัดสินแทน งานที่พ่อจะให้ทำก็คือ พวกเจ้าจะต้องหากวางทองมาให้พ่อในตอนรุ่งเช้าของวันที่7นับจากวันนี้ไป เมื่อได้ยินกันหมดแล้วทุกพระองค์ก็กลับไปยังที่พระตำหนัก เจ้าชายองค์เล็กเสด็จกลับไปที่พระตำหนัก และได้ตรัสเล่าเรื่องราวที่ได้รับมอบหมายมาให้เจ้าหญิงอึ่งฟังอย่างเหนื่อยใจ และรู้สึกท้อแท้ แทนที่เจ้าหญิงอึ่งน้อยจะแสดงอาการตกใจ นางกลับพูดว่า โธ่กวางทองเท่านั้นเองไม่เห็นจะยากเลยเพคะอย่าได้วิตกเลย เมื่อถึงกำหนดหม่อมฉันจะนำมาให้ เมื่อเจ้าชายได้ฟังเช่นนั้นก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของนางอึ่งน้อยและก็ไม่สนพระทัยที่จะค้นหาออกตามล่ากวางทอง ยังคงประทับอยู่ในตำหนัก ในขณะที่พระเชษฐาทั้งสามพระองค์ออกค้นหากวางทองกันแทบพลิกแผ่นดิน ครั้นถึงวันที่7ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเจ้าหญิงอึ่งน้อยก็ปลุกเจ้าชายให้ลุกขึ้นและได้พูดว่า ขอพระองค์เสด็จเข้าไปในวังเถิดกวางทองพร้อมแล้ว เจ้าชายได้ฟังดังนั้นก็ตกใจถึงกับต้องขยี้พระเนตรเพราะไม่เชื่อว่าเจ้าหญิงอึ่งน้อยจะนำกวางทองมาให้ได้จริงๆเจ้าชายดีใจมากรีบนำกวางทองเข้าไปในพระราชวัง ซึ่งทำให้บรรดาพระเชษฐาทั้งสามพระองค์กริ้วมากเพราะราชสมบัติจะต้องตกเป็นของเจ้าชายองค์เล็กจึงพากันร้องขอแก้ตัวใหม่โดยอ้างว่า กวางที่น้ององค์เล็กนำมานั้น เป็นเพียงกวางธรรมดาเพียงแค่มีขนสีเหลืองควรที่จะหาของที่พิสดารกว่านี้พะยะค่ะ พระราชาได้ยินเช่นนั้นก็ยอมตกลงและให้แก้ตัวใหม่เป็นครั้งที่สอง คราวนี้ตรัสให้เอาข้าวที่ไม่รู้จักเก่าและเนื้อที่สดอยู่เสมอมาให้โดยกำหนดให้เอามาตอนรุ่งอรุณของวันที่7อีกตามเคย และเจ้าชายองค์น้อยก็ได้เสด็จกลับไปเล่าเรื่องให้เจ้าหญิงอึ่งฟัง ซึ่งนางก็รับรองว่า ไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนนางจะจัดการให้สมประสงค์ เจ้าชายเองก็เคยได้เห็นความสามารถของเจ้าหญิงอึ่งน้อยมาแล้วจึงไม่สนใจที่จะค้นหา ปล่อยให้พระเชษฐาทั้งสามค้นหาตามลำพัง เมื่อถึงกำหนดเจ้าหญิงอึ่งก็นำเอาข้าวที่ไม่รู้จักเก่าและเนื้อที่สดอยู่เสมอมาให้ เมื่อเจ้าชายนำเข้าถวายก็เป็นที่พออกพอใจของพระราชามาก เพราะข้าวและเนื้อที่พระเชษฐาทั้งสามนำมานั้นก็เป็นเพียงข้าวอย่างที่ใช้หุงและเนื้อสดธรรมดาเท่านั้น ชัยชนะจึงเป็นของเจ้าชายอีกตามเคย พระเชษฐาทั้งสามไม่ยอมให้แต่งตั้งน้องเป็นกษัตริย์จึงพากันขอแก้ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้พระราชาตรัสว่า คราวนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ในตอนรุ่งอรุณของวันที่7นับจากวันนี้ไป พวกเจ้าจะต้องนำเอาหญิงที่งามที่สุดในแผ่นดินมาให้พ่อดู พระเชษฐาทั้งสามพระองค์พากันอุทานด้วยความพอพระทัยต่างก็นึกว่า ชายาของเราก็งดงามมากเราจะนำชายาของเรามาคราวนี้แหละเราจะได้รับการสถาปนาให้เป็นผู้ครองนคร แล้วก็พากันพูดแกมเยาะเย้ยว่า แล้วเจ้าชายผู้เป็นน้องเล็กของเราล่ะจะไปหาหญิงงามที่ไหนมาได้ เมื่อเจ้าชายน้อยได้ฟังก็รู้สึกเศร้าพระทัยเพราะนอกจากชายาของพระองค์จะไม่งดงามแล้ว ยังเป็นเพียงอึ่งที่น่าเกลียดจะไปสู้ชายาของพระเชษฐาได้อย่างไร เมื่อเจ้าชายมาถึงพระตำหนักก็ได้ตรัสกับเจ้าหญิงอึ่งน้อยว่า ที่รักพี่จะต้องไปหาหญิงงามที่สุดในแผ่นดินไปถวายเสด็จพ่อพี่ชายของพี่เขาจะเอาชายาของเขาไปถวายให้ทอดพระเนตรเพราะพี่สะใภ้ต่างก็เป็นคนสวยพี่จะหาใครที่สวยงามยิ่งไปกว่าเขานั้นได้ที่ไหนล่ะ เจ้าหญิงอึ่งได้ฟังเช่นนั้นก็ปลอบว่า อย่าเป็นทุกข์เป็นร้อนไปเลยเพคะ เมื่อถึงกำหนดก็ขอให้นำหม่อมฉันเข้าไปในวังเถิด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่านางจะแสดงให้เห็นว่านางนั่นแหละเป็นคนที่สวยที่สุด เจ้าชายได้ฟังเช่นนั้นก็ไม่ค่อยจะแน่ใจนักแต่ก็ไม่ต้องการจะเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจนางจึงไม่ตรัสว่าอย่างไร แต่รับรองว่าจะนำไปในวันนั้น ครั้นถึงวันกำหนดเจ้าหญิงอึ่งก็ตื่นมาแต่เช้ามืดและปลุกเจ้าชายพลางทูลว่า หม่อมฉันจะต้องแต่งตัวให้สวยที่สุดพระองค์โปรดรอคอยอยู่ข้างนอกก่อน และเมื่อได้เวลาจะไปค่อยเรียกหม่อมฉัน เจ้าชายปล่อยให้เจ้าหญิงอึ่งแต่งตัวอยู่ภายในห้องตามลำพัง ครั้นเห็นเวลาพอสมควรแล้วก็ตรัสเรียก แต่เจ้าหญิงอึ่งก็ตอบว่า โปรดรอประเดี๋ยวเพคะหม่อมฉันกำลังผัดแป้งอยู่ เจ้าชายรออยู่สักครู่หนึ่งก็ร้องเตือนเข้าไปอีกคราวนี้เจ้าหญิงอึ่งแต่งตัวเสร็จแล้วให้เจ้าชายเปิดประตูให้ เจ้าชายคิดว่าบางทีเจ้าหญิงอึ่งจะสามารถแต่งตัวให้สวยเกินปกติได้ เพราะอะไรที่แปลกๆหายากนางก็หาได้ อย่างกวางทองข้าวไม่รู้จักเก่าเนื้อที่สดอยู่เสมอ ซึ่งไม่มีใครหาได้แต่นางก็หามาได้ฉะนั้นนางก็คงจะทำให้ตัวของนางสวยได้ เมื่อนึกได้เช่นนี้เจ้าชายก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้างจึงรีบเปิดประตูออกทันที แต่เจ้าชายก็ต้องผิดหวังเพราะเจ้าหญิงอึ่งก็เป็นอึ่งตามเดิม แต่ถึงกระนั้นเจ้าชายก็ไม่ได้ปริปากว่าอะไรจัดแจงนำเจ้าหญิงอึ่งเข้าไปในพระราชวัง เมื่อเจ้าชายไปถึงที่นั่นพระเชษฐาทั้งสามพระองค์และชายาก็ได้ไปถึงก่อนแล้ว พระราชาเมื่อเห็นเจ้าชายตามมาลำพังก็ตรัสถามอย่างแปลกพระทัยว่า แล้วสาวสวยของเจ้าล่ะอยู่ที่ไหนกัน ขณะที่เจ้าชายยังอ้ำอึ้งอยู่นั่นเองเจ้าหญิงอึ่งก็ทูลขึ้นว่า นั่นคือหญิงงามของเจ้าชาย เมื่อเจ้าหญิงอึ่งกราบทูลแล้วก็ออกจากร่างอึ่งเป็นหญิงงามน่ารักเสื้อผ้าอาภรณ์ทำด้วยไหมแพรพันสวยสดงดงามมาก พระราชาเองก็ยอมรับว่านางเป็นคนสวยที่สุดในโลกและในที่สุดก็ได้ทรงเลือกเจ้าชายขึ้นครองราชสมบัติแทนพระองค์ต่อไป เจ้าชายได้ขอร้องให้ชายาของพระองค์สละร่างอึ่งนั้นเสีย เจ้าหญิงอึ่งเองก็ยอมสละทิ้งไปโดยนำไปฝังไว้ท้ายวัง และหลังจากนั้นพี่สาวที่น่าเกลียดทั้งสองเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนั้น ก็รีบพากันมาหาร่างอึ่งอ่างที่ทิ้งไป พวกนางหากันอยู่หลายวัน จนกระทั่งได้นำสุนัขดมกลิ่นไปด้วย แล้วก็ได้ไปพบเข้าที่ยังท้ายวัง พวกนางขุดร่างอึ่งออกมา และต่างฝ่ายต่างก็ยื้อแย่งกัน จนร่างอึ่งนั้นขาดออกเป็นสองชิ้น หลังจากนั้นพวกนางก็รีบเอามาคลุมตัวเอง เพื่อหวังว่าจะได้งดงามและมีความสามารถอย่างนางอึ่งน้อยบ้าง แต่เหตุการณ์ก็พลิกผันไป ทั้งสองกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งอึ่งอ่าง แม้จะพยายามดึงร่างอึ่งออกจากร่างกายก็ทำไม่ได้ จึงทำให้ทั้งสองกลายเป็นมนุษย์ประหลาดที่ต้องหลบหนีไปตั้งบ้านเรือนอยู่ไกลออกจากหมู่บ้าน เพราะความอับอาย เมื่อเจ้าหญิงอึ่งซึ่งตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงที่งดงาม ไม่เหลือคราบอึ่งอยู่อีกแล้ว ก็ได้ครองรักอยู่กับเจ้าชายอย่างมีความสุข แต่ต่อมาทั้งสองเกิดเคราะห์ร้ายในระหว่างไปประพาสป่ากัน ทั้งสองได้ถูกเวทมนต์ของพ่อมด เวทมนต์นี้บันดาลให้เจ้าชายกับม้าคู่ใจพลัดหลงกับเจ้าหญิง เข้าไปในป่าเปลี่ยวสูงใหญ่แห่งหนึ่ง กาลเวลาผ่านไปเป็นเวลาหลายวัน ทั้งสองก็ยังไม่สามารถจะค้นหาทางออกจากป่านั้นได้ ทางฝั่งเจ้าชายเมื่อเจ้าชายต้องเผชิญกับความยากลำบาก คือเจ้าชายต้องอาศัยผลไม้และพืชต่างๆในป่านั้น เป็นอาหารประทังชีวิตไปวันๆ และเขาก็ได้รับเคราะห์กรรมหนักขึ้น เพราะวันหนึ่งได้ระหกระเหินเข้าไปในดงพืชที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้ และเจ้าชายก็ได้รับประทานผลไม้ที่มีสีม่วงเข้าไป เจ้าชายไม่ทันรู้ว่าผลไม้ในป่านั้นก็ต้องด้วยคำสาปเวทมนต์ของพ่อมด เขาจึงได้เก็บผลไม้สีม่วงนั้นมากินอย่างหิวโหยแต่เพียงผู้เดียว โดยม้าคู่ใจไม่ได้ลิ้มรสเลยแม้แต่น้อย มันปล่อยให้นายของมันเอร็ดอร่อยไปกับผลไม้สีม่วงอย่างเต็มที่ โดยเหตุนี้เจ้าชายจึงกลายเป็นกวางป่าไปในบัดดล เมื่อรู้ว่าตัวเองได้กลายเป็นกวางไปแล้ว เจ้าชายก็ล้มตัวกลิ้งเกลือกร้องวิงวอน ขอร่างมนุษย์กลับมาอย่างน่าสงสาร เขาได้ครวญครางอย่างเสียอกเสียใจ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงของสตรีที่ดังออกมาจากต้นไม้ ซึ่งเป็นต้นไม้อาถรรพ์ เจ้าชายเองก็ได้เงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ และได้ยินชัดเจน เสียงนั้นก็คือเสียงเจ้าหญิงผู้เป็นชายาของเขานั่นเอง นางถูกมนต์ของพ่อมดนำมากักขังไว้ในโพรงต้นไม้ เจ้าหญิงบอกแก่เจ้าชายว่า นางจะพ้นคำสาปของผู้วิเศษนี้ได้ ก็ต่อเมื่อมีชายผู้กล้าหาญผ่านมา และกลายร่างเป็นกวาง และเจ้าหญิงก็จะสามารถบอกความลับในการแก้คำสาปได้ และเจ้าหญิงก็รู้ว่าชายคนนั้นก็คือเจ้าชายนั่นเอง เจ้าหญิงจึงได้บอกแก่เจ้าชายว่า ดอกกุหลาบสีม่วงในป่านี้เท่านั้นที่จะช่วยให้เจ้าชายกลับร่างเป็นมนุษย์ดังเดิมได้ แต่ช่างน่าสงสาร เพราะเจ้าชายพยายามค้นหาดอกกุหลาบสีม่วงนี้ แม้ว่าจะหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนกระทั่งกาลเวลาผ่านไป เป็นเวลาหลายวัน จนวันหนึ่ง เจ้าม้าคู่ยากของเจ้าชาย ซึ่งเป็นม้าที่ซื่อสัตย์เฝ้าคลอเคลียอยู่กับนายของมันตลอดมา โดยไม่หนีจากไป มันตระเวนเดินเล็มหญ้าจนไปพบดอกกุหลาบสีม่วงดอกใหญ่ ส่งกลิ่นอยู่บนภูเขาสูงในป่านั้นโดยบังเอิญ ม้าที่ซื่อสัตย์จึงหักเอากิ่งดอกกุหลาบสีม่วงนั้นมามอบให้แก่นายของตน ซึ่งบัดนี้เขายังอยู่ในร่างของกวาง นอนหลับอย่างอ่อนแรง อยู่ใต้ต้นไม้ผลสีม่วงนั่นเอง เจ้าม้าเพื่อนยากได้นำดอกกุหลาบสีม่วงปัดไปที่ใบหน้าของเจ้าชายให้ตื่นขึ้น เจ้าม้าเพื่อนยาก เจ้าปลุกข้าทำไม เอ๊ะ แล้วนี่อะไรกัน เจ้าไปได้สิ่งนี้มาจากไหน ม้าร้องและส่ายหน้าไปมา เจ้าชายดีใจมาก รีบโอบกอดเจ้าม้าทันที เมื่อเจ้าชายได้รับดอกกุหลาบสีม่วงจากม้าของเขาแล้ว ก็ได้รีบเอาดอกกุหลาบสีม่วงนั้นใส่ปากเคี้ยวและกลืนลงไปทันที เอาละ ทีนี้ข้าต้องทำตามที่เจ้าหญิงบอก พูดแล้วเจ้าชายก็ล้มตัวลงหลับไปอย่างสงบ พอตื่นขึ้นก็ปรากฏว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนัก เม็ดฝนได้ลงมาชะร่างของเจ้าชาย จนกระทั่งขนตามตัวของเจ้าชายซึ่งเป็นขนกวางก็หลุดออกไปจนหมด ส่วนเขาที่งอกอยู่บนศีรษะก็เป็นอันละลายหายไปด้วยกับน้ำฝน พอเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าชายก็กลับกลายเป็นมนุษย์ดังเดิม ได้เวลาแล้วเจ้าเพื่อนยาก ทีนี้เราไปช่วยเจ้าหญิงกันเถิด เจ้าชายรีบจัดแจงแต่งตัว และคว้าดาบคู่ใจมาเหน็บไว้ แล้วก็กอดม้าคู่ยาก พลางลูบแผงคอมันด้วยความรักใคร่ ทำให้ม้าคู่ยาก ซึ่งมีท่าทางอิดโรยและซูบซีด ก็กลับเปล่งปลั่ง ขนมีประกายวาวขึ้น และกำลังวังชาก็ดูเข้มแข็งฮึกเหิม ดุจเดิมของมัน เจ้าชายควบม้าไปอย่างว่องไว เมื่อไปถึงเขาจึงชักดาบออกจากฝัก ตรงเข้าไปที่ต้นไม้อาถรรพ์ซึ่งกักขังเจ้าหญิงนั้นไว้ แล้วก็ใช้ดาบฟันเข้าไปที่ต้นไม้นั้นจนขาดเป็นสองท่อน แล้วก็ได้ผ่าแบ่งออกเป็นสองซี่จนถึงโคนราก ทันใดนั้นก็เกิดประกายไฟขึ้นอย่างรุนแรง และมีควันสีเขียวฟุ้งตลบไปทั่วบริเวณนั้น และเจ้าหญิงผู้ต้องคำสาปก็ปรากฏร่างออกมาจากโพรงไม้นั้น เมื่อควันจางหายไป แล้วทั้งสองก็กลับไปยังพระราชวัง ซึ่งต้องใช้เวลารอนแรมอยู่หลายวันกว่าจะทะลุถึงเมืองหลวง เมื่อถึงวังแล้วทุกคนต่างไม่รู้ว่าทั้งสองพระองค์ได้ไปพบเจออะไรมาบ้าง ทุกคนรู้เพียงว่าทั้งสองพระองค์ไปประพาสป่า และได้กลับมาแล้วเพียงเท่านั้น เจ้าชายเองก็ไม่ได้ปริปากบอกใคร เพียงแต่ยิ้มและมองหน้าเจ้าหญิง จากเคราะห์ร้ายนี้ก็ทำให้เจ้าชายเริ่มมีความกล้าหาญและแข็งแกร่งทางจิตใจมากขึ้น และสามารถปกครองบ้านเมืองได้อย่างสงบสุขตลอดสิ้นอายุขัย